แต่ผมกลับงงว่าทำไมสวคือไม่ไม่มีความคิดแม้แต่เป็นของตัวเองนะฮะคือคุณจะ ชอบไม่ชอบอะไรคือมันก็ต้องมีความคิดเห็นนะฮะแต่ว่าสวสองร้อยห้าสิบนี้ไม่ได้ไม่ได้มี ทัศนะที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับถ้าเราดูจาก กฎหมายที่ผ่านมาผมคิดว่าสวเป็น เป็นอีกแพทเทิร์นหนึ่งนะฮะที่ขวางความเจริญนะครับเป็น อำนาจหนึ่งที่มาจากรัฐธรรมนูญซึ่งมาเป็นองค์กรที่ขวางความเจริญเช่นกฎหมายก้าวหน้าต่างๆใช่ไหมครับที่มันไม่ผ่านรัฐสภาการที่จะแก้รัฐธรรมนูญการที่จะแก้อำนาจสวคือวันนี้ว่าเรากลับมาดูว่าปัญหานะวันนี้มันปัญหาเกิดจากอะไรปัญหาเกิดจาก อำนาจสวครับ ที่ทำให้บ้านเมืองมันไม่ปกติ มันจะปกติยังไงครับมันก็คือมันมีการเลือกตั้งแล้วมันก็ควรที่จะเป็นไปตามที่ ประชาชนเลือกนี่มันคือความปกตินะฮะตามหลักการพรรคที่หนึ่งก็ควรจัดตั้งรัฐบาลใช่ไหมครับดังนั้นแล้วพอบ้านเรามันไม่มีหลักการไม่เป็นปกติเนี่ยดังนั้นแล้วผมคิดว่าไอ้กลไกต่างๆเนี่ยมันคือเครื่องมือของฝ่ายขวาฝ่ายนิยมที่จะคอยขัดขวางความก้าวหน้าโดยโดยอ้างใช่ไหมครับมาตราหนึ่งสองโดยอ้างอ่าอะไรต่างๆเนี่ยคือผมเชื่อว่าประเทศนี้มีทั้งเรื่องจริงและเรื่องหลอกครับ คือ คือ แล้วประเทศนี้ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยเป็นเรื่องหลอกนะครับ แต่อันมีพระมหากษัตริย์เป็นมุขเนี่ยเป็นเรื่องจริงดังนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าพอเราเห็นอย่างเงี้ยว่าเฮ้ย พอประชาธิปไตยที่เป็นระบอบการปกครองเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องจริงดังนั้นแล้วมันก็ขัดกับหลักการฮะจริงๆแล้วพรรคที่ได้ที่หนึ่งพรรคฝ่ายประชาธิปไตยควรได้เป็นรัฐบาลแต่มันมาติดที่สวสองร้อยห้าสิบดังนั้นแล้วผมคิดว่ามันเป็น สิ่งที่บ้านเรามันมันไม่มีหลักการฮะไม่ไม่เคารพหลักการในเรื่องนี้ไม่เคารพหลักการที่ประชาชนเป็นเจ้าของ อำนาจอธิปไตยที่ประชาชนได้เลือกมาแล้วยี่สิบห้าล้านเสียงที่จริงๆแล้วเนี่ยเป็นผลการสะท้อนยี่สิบห้าล้านเสียงเป็นการสะท้อนว่าเราไม่ต้องการ ประยุทธ์นะฮะเราไม่ต้องการฝ่ายฝ่ายเดิมฝ่ายเผด็จการที่จะมาบริหารบ้านเมืองนี้ผมคิดว่านี่อย่างน้อยๆเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นข้อตกลงน่าจะเป็นฉันทามติของสังคมน่าจะเป็นฉันทามติของประชาชนแล้วว่าเขาอยากเปลี่ยนเขาเบื่อฝ่ายเผด็จการดังนั้นแล้วผมคิดว่าพอ ฝั่งทางนู้นนะฮะฝั่งทางฝ่ายขวาเองที่มันเป็นเครื่องมือสืบทอดเผด็จการเขาก็จะทำทุกอย่างเพื่อขวางทางรัฐบาลของประชาชน คือผมอ่ะผมมองว่า หลังจากการโหวตวันที่สิบสามเราก็ได้รู้ว่าสวเนี่ยจะจะ สวนมติประชาชนสวนเจตจำนงประชาชนหรือสวจะทำตามเจตจำนงของประชาชนผมเชื่อว่าถ้าสว พิจารณาแล้วก็คือว่าอยากจะให้ประเทศนี้ไปต่อเนี่ยผมว่าถ้าทำตามเสียงของประชาชน การ การจัดตั้งรัฐบาลก็ไม่เป็นปัญหาหรือแม้แต่การแก้ไขปัญหาในรัฐสภาก็จะไม่เป็นปัญหา แต่ตราบใดที่สวสวนมติประชาชนผมคิดว่า เราเรามีบทเรียนครับ ปีหกสามเราพยายามที่จะแก้อำนาจสวเราพยายามที่จะเคลื่อนไหวคนออกมาโกรธจากการที่สวโหวตไม่ผ่านหลายกฎหมายแต่ตอนนั้นอำนาจรัฐไม่ได้เป็นของประชาชนครับตอนนั้นรัฐสภาไม่ใช่เป็นของผู้แทนราษฎรอย่างแท้จริงครับ ดังนั้นแล้วตอนนี้ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องผลักดันคือสนับสนุนให้ จัดตั้งรัฐบาลของประชาชนให้ได้รัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยโดยที่เพื่อไทยและก้าวไกลต้องร่วมมือกันอย่าหนีจากกันเพราะนี่คือสิ่งที่ประชาชนต้องการ พอเราได้รัฐสภาใหม่ได้รัฐบาลใหม่ โอกาสในการที่จะแก้ไขปัญหาผ่านรัฐธรรมนูญเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะเปิดช่องทางให้พี่น้องประชาชนได้เสนอกฎหมายต่างๆที่จะไปแก้ปัญหาครับ คือเราต้องพูดถึงว่าเวลาสวเขาอ้างเขาอ้างรัฐธรรมนูญดังนั้นแล้วเราก็ต้องจัดการคือถ้าสวโหวตสวนทุกคนโกรธผมอยากให้นำความโกรธนี้
ค่ะ
มาช่วยกันแก้รัฐธรรมนูญมาช่วยกันตัดอำนาจสวผ่านรัฐธรรมนูญในการโหวตเลือกนายกมาช่วยกันเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ฉบับของประชาชนเพื่ออะไรครับเพื่อที่เวลาฝั่งนู้นเขาอ้างเขาอ้างว่าเขามาจากรัฐธรรมนูญเขามาจากกฎหมายเขาอ้างเขาอ้างแค่นั้นจริงๆครับดังนั้นแล้วผมคิดว่า โอกาสที่ดีแล้วครับที่เราจะได้รัฐบาลของประชาชนเพื่อมาผลักดัน ดังนั้นสิ่งแรกที่มีความจำเป็นต่อประเทศนี้คือการที่จะเขียนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนโดยที่ ฝ่ายประชาธิปไตยเป็นรัฐบาลเพื่อที่จะเปิดพื้นที่รัฐสภาในการแก้ไขปัญหาแล้วก็ต่อรองกันระหว่างผลประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งครับผม
ค่ะ แบบนี้ก็คือคุณไผ่สามารถพูดได้เลยใช่ไหมคะว่า สวเป็นอุปสรรคมากที่สุดในการโหวตนายก
ใช่ครับ คือถ้าจะเห็นนะก่อนหน้านี้คือกกตพอกกตเสร็จใช่ไหมฮะกกตแทนที่จะทำให้หน้าที่สุจริตยุติธรรมเนี่ยโปร่งใสยุติธรรมผมไปทำกับพี่เป๋าเราก็เห็นนะว่าไม่ได้มีเจตจำนงที่อยากจะทำแบบนั้นเลย
ค่ะ
เรื่องที่เป็นปกติเรื่องที่เป็นหลักการไม่ทำนะฮะดังนั้นแล้วผ่านด่านกกตมาได้ต่อไปก็จะเจอด่านสวมันก็จะเจอเรื่อยๆแล้วถ้าจัดตั้งรัฐบาลได้ก็จะไปเจอด่านรัฐราชการเจออะไรต่างๆอีกผมคิดว่านี่คืออุปสรรคที่มันสะสมมานานแล้วมันกำลัง กำลังต่อสู้กันฮะดังนั้นแล้วเรา บทเรียนจากหกสาม หกสี่เรามีแล้วว่าเราเราออกมาแล้วมันถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างเปลี่ยนแปลงเชิงกฎหมายพวกฝ่ายนั้นมันก็อ้างอ้างอันเดิมดังนั้นเรา ผมคิดว่าเอาโอกาสนี้แหละโอกาสที่เราได้เห็นถึงปัญหาทุกคนเห็นร่วมกันใช่ไหมว่าสวเป็นปัญหาเราเคยพูดเรื่องนี้ตั้งแต่ปีห้าเก้าครับแต่คนอาจจะยังไม่เห็นไงแต่ปรากฏการณ์ณวันนี้ที่มันเกิดขึ้นก็มันเกิดจากผลพวงรัฐธรรมนูญเกิดจากการคำถามประชามติว่าให้อำนาจสวเลือกไหมนี่แหละคือปัญหาที่มันเกิดขึ้นจากผลพวงตัวนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราเห็นปัญหาว่าสวเป็นปัญหาใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยมันก็ยังเป็นปัญหาต่อต่อไปครับดังนั้น ผมมองว่าตอนนี้ปล่อยให้หน้าที่ของผู้แทนของเราผู้แทนรัฐสภาของเราในการเจรจาต่อรองเกมในรัฐสภาส่วนพวกเราเนี่ยก็เตรียมที่จะผลักดันกฎหมายของประชาชนมีข้อเสนอต่างๆเพื่อที่จะผลักดันในจังหวะที่ รัฐบาลจัดตั้งได้ที่เป็นรัฐบาลฝ่ายประชาธิปไตยครับผม
ค่ะ คุณยิ่งชีพบ้างค่ะ คิดไหมคะว่าการโหวตเลือกนายกครั้งนี้เราจะได้บทสรุปที่ดีตามคำ ตามความคาดหวังของประชาชน แล้วถ้าเกิดมันไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้นจะเป็นยังไงต่อคะ
ดูจากตอนนี้ก็คิดว่าน่าจะได้ ยาก <laughs> นะครับ ดูจากกระแสของสวหลายท่านที่ออกมาพูดในช่วงหลังการเลือกตั้งนะครับคือเราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทราบอยู่แล้วว่า ธรรมชาติของสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยจะมีคนที่พูดบ่อยๆเนี่ยอยู่ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ คนเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ยังเป็นสิบถึงยี่สิบ
ค่ะ
คนเดิมนะครับแล้วก็
อืม
คนที่บอกว่าจะโหวตคุณพิธาก็ส่วนใหญ่ก็เป็นคนเดิมๆที่คาดหมายได้อยู่แล้วนะครับส่วนคนที่ ไม่พูดอะไรประมาณสักสองร้อยกว่าคนเนี่ยก็จะโหวตไปตาม ส่วนใหญ่ของสวเขาไปทางไหนก็จะไปทางนั้นนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ย ข้อสังเกตเนี่ยมีสวสองท่านนะครับที่ หลังเลือกตั้งเลยเนี่ยออกมาพูดทันทีว่าพร้อมจะโหวตคุณพิธานะครับแต่พอใกล้ๆเนี่ยกลับมาบอกว่าเปลี่ยนใจนะครับอ้างเหตุผลอะไรก็ว่าไปนะครับอันนี้ผมจึงเดาว่า ตีความได้ว่า ในสวเริ่มมีการตกลงพูดคุยกันนะครับว่าจะให้ไปทางไหนแล้วคนที่เคยประกาศไปแล้วก็สามารถกลับกลับรถหนึ่งร้อยแปดสิบองศาได้นะครับก็ไปทางอื่นก็แปลว่า
ค่ะ
ดูแล้วคงจะยาก <laughs> ที่ที่สวจะโหวตตามเสียงข้างมากของสสหรือว่าตามผลเลือกตั้งที่พรรคที่ประชาชนเลือกมากที่สุดนะครับก็ อันนี้ไม่ได้เกินความคาดหมายอะไรนะครับคิดว่า
ค่ะ
หลายคนก็คงมองภาพนี้เห็นอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับส่วน หลังจากนี้ถ้าโหวตอะไรไปแล้วผลจะเป็นยังไงนี่มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรานะครับก็คงขึ้นอยู่กับประชาชนส่วนใหญ่เองว่าจะมองว่ามันเป็นเรื่องปกติถูกต้องแล้วตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองที่สวควรจะทำเช่นนี้หรือประชาชนจะรู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่สามารถคาดหมายได้แล้วก็เกิดความไม่พอใจซึ่งอาจจะนำไปสู่การชุมนุมหรืออาจจะนำไปสู่การเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญยกเลิกมาตราสองร้อยเจ็ดสิบสองก็ก็ว่ากันไปนะครับเราก็คงไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่า
อืม ค่ะ
สิ่งหนึ่งเนี่ยที่อยากจะฝากไว้นะครับก็คือว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ยินเหตุผลสองเรื่องของทางสวที่อธิบายว่าสำหรับบางท่านนะครับที่อธิบายไว้แล้วว่าจะไม่โหวตคุณพิธานะครับ
ค่ะ
เหตุผลที่หนึ่งก็คือไม่เห็นด้วยกับการเสนอแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับ จริงๆแล้วไม่เป็นไรนะฮะคือสวหรือว่าใครจะไม่เห็นด้วยกับนโยบายอันนี้ของพรรคก้าวไกลก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็พรรคก้าวไกลเนี่ยแทบจะเป็นพรรคเดียวนะครับกับบวกอีกหนึ่งเสียงของคุณเสรีเสรีพิสุทธิ์เนี่ยที่เห็นด้วยกับการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ประกาศไว้ก่อนเลือกตั้งซึ่งได้เสียงสสเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับไม่ถึงครึ่งหนึ่งของสภานะครับดังนั้นเนี่ยถ้าทุกคนแค่โหวตตามที่ตัวเองพูดไว้ตอนก่อนเลือกตั้งเนี่ย
อืม
ยังไงข้อเสนอนี้ก็ผ่านไม่ได้นะครับ และไม่ว่าคุณพิธาจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ พรรคก้าวไกลจะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลหรือไม่หรือจะเป็นพรรคฝ่ายค้านอย่างไรเสียพรรคก้าวไกลก็จะมีสสสองร้อยเอ่อมีสสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคนและก็จะเสนอเรื่องนี้อยู่แล้วตามที่เขาหาเสียงไว้นะครับและมันก็จะไม่ผ่านอยู่นั่นแหละนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นการไม่ให้คุณพิธาเป็นนายกเพราะมีนโยบายแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองไม่ไม่ใช่เหตุผลเลย ไม่เป็นเหตุเป็นผลเลยไม่เกี่ยวกันเลยนะครับแล้วถามว่าสวที่พูดเนี่ยเข้าใจ
อืม
อยู่แล้วหรือเปล่าเรื่องกลไกการทำงานของรัฐสภาว่าอย่างไรเสียสสเขาก็จะเสนอนั่นแหละ และบรรยากาศแบบนี้มันก็คงไม่ผ่านนั่นแหละ เขาก็เข้าใจอยู่แล้วนะครับแต่ที่พูดเนี่ยที่ออกมาพูดเนี่ยก็พูดตรงๆก็คือก็คือเขาก็รู้อยู่แล้วแต่ตั้งใจพูดในสิ่งที่มันไม่เป็นจริงนะครับเพราะเขาไม่รู้จะอ้างเหตุผลอะไรนะครับเหตุผลที่สองเนี่ยที่
อืม ค่ะ
สองสาม วันที่ผ่านมามีคนพยายามจะอ้างนะครับก็คือบอกว่าคุณพิธาเนี่ยอาจจะขาดคุณสมบัติ ในเรื่องการถือหุ้นสื่อ
ค่ะ
ไอ ที วี นะครับทั้งที่เรื่องนี้เนี่ยก็ชงให้กกต.คือองค์กรที่มีอำนาจในการชี้ขาดคือกกต.ที่ต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญนะครับกกต.ก็รับเรื่องไว้ชุดแรกแล้วเขาก็สั่งแล้วว่าไม่มีรับไม่ได้เพราะยื่นเกินเวลานะครับส่วนเรื่องชุดที่สองที่เขากำลังพิจารณาอยู่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมากกต.ก็คือไม่ได้สั่งนะครับ
อืม
และก็น่าจะไม่ได้สั่งภายในวันพรุ่งนี้ดังนั้นคนที่กำลังพูดว่าคุณพิธาขาดคุณสมบัติ ก็คือกำลังก้าวก่ายงานของกกต.ที่เขายังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับก็คือการพูดไปเองคนที่มีอำนาจวินิจฉัยยังไม่ได้วินิจฉัยอะไรเลยนะครับดังนั้นเนี่ยสองเหตุผลนี้จึง
ค่ะ
ไม่เป็นเหตุเป็นผลเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราเข้าสนทนากันไม่กี่นาทีเนี่ยผมเพิ่งเห็นข่าวที่คุณวันนอร์ท่านประธานสภาเนี่ยได้ออกมาบอกว่า จะมีการอภิปรายก่อนลงมตินะครับแล้วก็ ทางสวเนี่ยขออภิปรายสองชั่วโมงนะครับสสสี่ชั่วโมงสวสองชั่วโมง
ค่ะ
ก็น่าฟังฮะ <laughs> อยากรู้ว่าจะให้เหตุผลอะไรแต่ก็ขอให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าถ้าสองเหตุผลเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ได้เป็นเหตุผลเลยนะครับแต่เขาก็จะอ้าง
อือฮึ
พูดจาสวยงามนะฮะคือคนเหล่านี้เนี่ยก็ฝึก การใช้ชีวิตในสภามาบางคนสิบกว่าปีแต่ไม่เคยผ่านเลือกตั้งเลยแต่อยู่ในสภามาตลอดนะครับ เขาก็รู้วิธีพูดจาให้มันดูสวยงามดูเหมือนมีข้อกฎหมายอ้างอิงแต่จริงๆผิดทั้งหมดทั้งเรื่องหนึ่งหนึ่งสองทั้งเรื่องคุณสมบัติมันไม่ใช่เหตุผลในการจะโหวตหรือไม่โหวตในวันที่สิบสามครับผม
ค่ะ คุณไผ่คะ สว บางคนเขาอ้างว่าที่เขาทำอะ เขาทำตามรัฐธรรมนูญที่ผ่านประชามติ คุณไผ่มีความคิดเห็นในเรื่องนี้ยังไงคะ?
เอ่อคือคือผมคิดว่าประชามตินี้คือ ถ้าเรากลับไปดูนะครับมันมีปัญหานะคืออย่างที่บอกว่าตามหลักการของการประชามติก็คือว่า ฟรีนะครับฟรีและแฟร์เนาะในการรณรงค์นะครับซึ่ง คือตอนที่ทำรัฐธรรมนูญประชามติฉบับนี้ฮะคือมันเป็นช่วงบรรยากาศของคสช.และเป็นบรรยากาศของเผด็จการดังนั้นแล้วเนี่ย มันมีการความพยายามที่ห้ามอีกฝ่ายหนึ่งรณรงค์ในการที่จะไม่โหวต รับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้และรวมถึง คำถามพ่วงฮะ คือเหมือนกับว่าตอนนั้นเนี่ยประยุทธ์จันทร์โอชาครับใช้อำนาจกลไกต่างๆที่เขายึดอำนาจมาแล้วเขาก็แต่งตั้งคนเป็นผู้ว่าเป็น อ่าอยู่ในระดับต่างๆก็โครงสร้างเหล่านี้ครับเป็นเครื่องมือเป็นโครงสร้าง รัฐราชการเป็นโครงสร้าง ระบอบเนี่ยครับที่เขาใช้ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนในการรับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ซึ่งตอนนั้นเหมือนกับว่าสังคมต้องการแบบเออรับไปเพื่อที่จะให้มีการเลือกตั้งมีอะไรต่างๆแต่ว่าทุกคนไม่ได้เข้าใจว่ามันซ่อนอะไรไว้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้คือรัฐธรรมนูญของมีชัยนะครับ แล้วเนี่ยคือที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าเวลาฝ่ายเผด็จการเขาทำเขาทำอะไรครับเขาสร้างสถานการณ์เสร็จเขาฉีกรัฐธรรมนูญแล้วเขากำหนดกติกาใหม่ที่เขาได้เปรียบแล้วเขาก็เอาเกณฑ์นี้ในการพูดคุยเห็นไหมครับเวลาเราสนทนากันเราก็จะต้องกลับไป อันเดิมๆของปีห้าเก้าขณะที่ฝ่ายนู้นเขาไม่ได้อ้างอะไรเลยเขาแค่อ้างกฎหมาย
ค่ะ
คือผมนี่ว่านี่เป็นปัญหาที่มันสะสมมานาน
อืม
มันควรที่จะมีรัฐธรรมนูญของประชาชนเนาะตอนนี้มันเป็นรัฐธรรมนูญของมีชัยซึ่ง อาจารย์มีชัยเขาก็ร่างกฎหมาย เขาเรียกว่าอะไรเทคนิคทางกฎหมายอย่างที่พี่เป๋าพูดนะครับมันมีช่องโหว่มันมีช่องว่างมันมีเครื่องมือให้เขาได้อ้างในการใช้เป็นเครื่องมือในการโจมตีทางการเมืองแต่ไม่ได้เป็นเครื่องมือที่ปกป้องเจตจำนงของประชาชน ดังนั้นแล้วผมคิดว่า รัฐธรรมนูญหกสิบมีปัญหามีปัญหาทั้งเรื่องของที่มานะครับมาโดยเผด็จการในการทำประชามติก็มีปัญหาผมก็เองก็โดนจับหรือแม้แต่หลายๆคนตอนที่พูดถึงประชามติเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องเขา เขารู้สึกผิดเขาอยากจะทำอะไรได้บ้างอะไรดังนั้นแล้วผมเลยอยากจะชวนว่า คนที่เคยโหวตรัฐธรรมนูญหกสิบคนที่เคยตอบคำถามพ่วงให้อำนาจสวเนี่ยออกมาช่วยกันเขียนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนครับมามาวางกติกากันใหม่ครับผมคิดว่าประเทศนี้มันต้องมีหลักการและมีกติกาในการอยู่ร่วมกันเนาะ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วเอาความโกรธแค้นอะไรต่างๆเนี่ยมาช่วยกันทำให้เป็นรูปธรรมเนาะให้ข้อเสนอเรามันเป็นรูปธรรมในการ
ค่ะ
แก้ไขปัญหาจริงผมเชื่อว่ารัฐธรรมนูญนี้เป็นปัญหามากๆเนาะ ยังไงเราเราพูดถึงพอมาพูดถึงปัญหารัฐธรรมนูญมันก็จะกลับไปปีห้าเก้ามันก็จะกลับไปปีห้าเจ็ดเพราะที่มาเนี่ยแหละคือสาเหตุของปัญหา ทางการเมืองในช่วงเก้าปีที่ผ่านมา นี่แหละคือสิ่งที่ประชาชนเขาเบื่อแล้วเขาเลือกเลือกมายี่สิบห้าล้านเสียง ดังนั้นแล้วผมเสนอว่า พี่น้อง มันเป็นเสรีภาพในการเคลื่อนไหวในการให้กำลังใจนะครับพี่น้องท่านใดอยากจะออกมาก็ออกมาแต่อย่างพวกเราที่เราประเมินก็คือว่าเราก็ถอดบทเรียน จากการเคลื่อนไหวที่ผ่านมาเพราะเราตั้ง เราถือเอาสิ่งที่เราเคยพูดไว้ที่เราเคยเคลื่อนไหวไว้ ข้อเรียกร้องต่างๆเนี่ยยังเอามาสานต่อแล้วพยายามจะทำให้มันได้ได้เป็นรูปธรรม ดังนั้นแล้วในจังหวะนี้เรา พวกเราเองทะลุฟ้าเองครับก็มองว่าเราปล่อยหน้าที่นี้ให้กับผู้แทนรัฐสภาในการที่จะไป โดยเป้าเราหลักการของเราก็คือว่ารัฐบาลต้องเป็นฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยคือตอนระหว่างนี้เป็นหน้าที่ของผู้แทนส่วนพวกเราเนี่ยก็รอให้กำลังใจอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแล้วเมื่อใดที่ ที่มันมีปัญหาตรงนั้นเมื่อใดที่ถึงหน้าที่ของอ่าของพวกเราอย่างแท้จริงเราก็จะออกมาเราไม่ได้หายไปไหนครับผมเชื่อว่าพวกเราก็ยังเฝ้าดูสถานการณ์ทางการเมืองอยู่ เราเราประเมินสถานการณ์แล้วเราก็สรุปบทเรียนแล้วก็เตรียมที่จะ เราเราพยายามจะอยากจะเปลี่ยนแปลงประเทศนี้จริงๆนะครับดังนั้นแล้วมันมีวิธีการไหนใหม่ๆวิธีการอะไรที่มันนำไปสู่การแก้ปัญหาเราก็ถอดจากบทเรียน เดิมๆที่เราผ่านมาดังนั้นเราเราอยากจะให้ การเมืองมันไปได้ครับอยากให้การเมืองรัฐสภาเป็นประชาธิปไตยเนาะแล้วพวกเราจะได้ผลักดันมีโอกาสมีพื้นที่ในการต่อรองผลประโยชน์ของประชาชนในรัฐสภาครับอย่าหวังว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ฝากชี้แจงไปถึงฝ่ายความมั่นคงต่างๆด้วยนะพวกเราไม่ได้จัดเนาะครับ
ค่ะ
เนี่ยครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือเนี่ย
ค่ะ
ฝ่ายความมั่นคงเองก็มั่วเองนะหลายเรื่องเนาะที่ทำให้มันเกินจริงทำให้ดูพวกเราดูรุนแรงดู
อืม <chuckles> ค่ะ
ล้มล้างดูอะไรต่างๆจริงๆมันไม่ได้มีอะไรครับบางทีมันก็มาจากฝ่ายความมั่นคงมั่วๆอย่างเงี้ยฝากชี้แจงด้วยนะครับขอบคุณครับ
อืม
ไอ้อย่างนี้นะสมมุตินะครับสมมุตินะครับว่าวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ศาลรัฐธรรมนูญสั่งแล้วว่าคุณพิธาขาดคุณสมบัติไม่ว่าด้วยเหตุอะไรก็ตามนะครับผมสั่งพรุ่งนี้เลยนะครับ
อืม ค่ะ
พอคุณพิธาถูกเสนอชื่อสมมุตินะครับมีสสคนหนึ่งยืนขึ้นเสนอชื่อคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับท่านประธานสภาฝ่ายกฎหมายของสภาเลขาของสภาก็ต้องต้องแจ้งทุกคนต้องแจ้งประธานสภาท่านประธานสภาก็ต้องบอกว่าเสนอชื่อคนนี้ไม่ได้
อืม
มันไม่เกิดขึ้นอยู่แล้วอ่ะ
ค่ะ
<laughs> เออถ้าประธานสภาบอกแล้วว่าโอเคคนนี้ขาดคุณสมบัติแล้วก็จบไปก็เสนอไม่ได้ก็เสนอคนอื่นแล้วถึงจะโหวตกัน
ค่ะ
นะครับ
อืม
อ่ามันไม่มีหรอกการที่จะเสนอคนที่ขาดคุณสมบัติแล้วให้ไปลงแล้วให้แล้วให้สมาชิกรัฐสภาไปขานมติเขาอ่ะมันเสนอไม่ได้ตั้งแต่แรกนะครับถ้ามันเสนอได้ก็คือในวันที่เสนออ่ะเขาไม่ขาดคุณสมบัตินะครับแล้วถ้าหากว่าภายหลังศาลรัฐธรรมนูญหรือใครจะวินิจฉัยว่าเขาขาดคุณสมบัติก็ก็ขาดก็หลุดออกจากหน้าที่ไปนะครับส่วนไอ้ที่โหวตไปแล้วก็โหวตไปแล้วก็ยกเออก็คนนั้นออกจากตำแหน่งก็ไปโหวตคนใหม่กันนะครับผมคิดว่าไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็
ค่ะ อืม
ยังคิด ข้อกฎหมายไม่ออกว่าสสสวคนนั้นจะมีความผิดตามมาตราอะไรครับ
ค่ะ
ผมตอบด้วยได้ไหมครับผมอยากตอบคำถามนี้ได้ไหมครับ
แล้วกะ ได้ๆๆได้ค่ะ ได้ค่ะ คุณไผ่เสริมได้เลยค่ะ
คือผมรู้สึกว่า คือเป้าของเขาคือไม่อยากให้ขัดขวาง การที่ พิธาจะเป็นนายกนะฮะเป้าแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอย่างอื่นมันคือแค่เอามาเป็นเหตุผลประกอบ ไอ ที วี นู่นนี่นั่นต่างๆเป็นเหตุผลประกอบเป็น
อืมอืมค่ะ
สิ่งที่สร้างความชอบธรรมในการที่จะจัดการตรงนี้อย่างที่ผมบอกว่าบ้านเราไม่ได้เอาหลักการมันเป็น เป็นตัวตั้งเนาะเอาสิ่งเป้าหมายมาเป็นตัวตั้งแล้วพยายามเบี่ยงมันเลยทำให้กระบวนการยุติธรรมมันเลยทำให้ทุกอย่างมันพังทุกวันนี้
อืม
มันเพราะเรื่องแบบนี้เองครับ ดังนั้นแล้วคือเขาไม่สามารถสู้ในชนะเลือกตั้งได้เขาก็ใช้วิธีการอื่นที่เขาเป็นเครื่องมือฮะ
ค่ะ อือๆๆ
แล้ว เราไปดูสิครับกกตสวเครื่องมือเหล่านี้มาจากไหนครับสวมาจากไหนครับมาจากคสชไหมครับคสชมาจากไหนครับใครเซ็นรับรองการรัฐประหารครับนี่สิ่งเหล่านี้มันคือเครื่องมือต่างๆผมคิดว่า นี่คือเครื่องมือไงดังนั้นแล้วเนี่ย เราไม่ต้องไปหาเหตุผลหรืออะไรมันไม่มีเหตุผลมันคือเครื่องมือมันคือสิ่งที่เขาใช้เป็นเครื่องมือในการกลั่นแกล้งเพราะเขาไม่สามารถชนะในระบบเลือกตั้งปกติได้ไงเขาก็ใช้วิธีการแบบนี้ ตอนปีหกสองเขาเขาเขามีเสียงเยอะเขาไม่ได้ใช้แบบนี้นะครับเขาไม่ได้ทำแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
ดังนั้นแล้วตอนนี้คือพออย่างที่บอกว่าพอประชาสิ่งแต่สิ่งที่เขาไม่สามารถมีมีกับเขาเนี่ยเขามีเครื่องมือทุกอย่างแต่เขาไม่มีคือประชาชน
อืม ค่ะ
สิ่งที่เขาไม่มีคือประชาชนมันเลยย้อนแย้งกับสิ่งที่มันเป็นอยู่ไงดังนั้นแล้วผมคิดว่า
อืม
คือทุกอย่างที่มันเป็นเครื่องมือเขาเขาใช้ใช้จัดการหมดเพราะเขาไม่มีประชาชน ครับจบครับ
ค่ะ
สวหลายท่านนะครับอ้างไว้ว่าเขาไม่เคยใช้อำนาจและดุลพินิจของตัวเองในการเลือกนายกรัฐมนตรี ที่ผ่านมาเนี่ยที่เลือกคุณประยุทธ์มาเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเขาแค่ดูว่าสสเสียงข้างมากเลือกอะไรถ้าสสเสียงข้างมากเลือกอะไรเขาก็จะเลือกอันนั้นแหละไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยถ้าเขาไปเลือกอีกอย่างนึงหรือเขาไม่ออกเสียงเนี่ยมันจะเป็นปัญหานะครับเขาพูดอย่างนี้นะครับโดยเฉพาะคุณวันชัยสอนสิริอะไรเนี่ยกูพูดอธิบายอย่างนี้กันหมดนะครับ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่าอย่างน้อยท่านทำตามสิ่งที่ท่านเคยพูดไว้นะครับวันนี้ท่านก็ดูว่าสสเสียงข้างมากเขาเลือกอะไรท่านก็เลือกไปตามนั้นนะครับเพื่อให้ไม่เป็นปัญหาแต่ถ้าหากว่าวันนี้ท่านไม่ได้เลือกตามนั้นก็แปลว่าหลายปีที่ผ่านมาท่านโกหกโกหกตัวเองนะครับหรือไม่ก็เปลี่ยนคำพูดตัวเองนะครับแล้วก็ผมเชิญชวนประชาชนที่จะติดตาม เฝ้าดูการประชุมสภาในวันที่สิบสามนะครับทำความเข้าใจ สักเรื่องหนึ่งนะครับก็คือว่า ตอนนี้เนี่ยตามกติกาของรัฐธรรมนูญเนี่ยคนที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภานะครับก็คือสมาชิกเท่าที่มีอยู่คือเจ็ดร้อยห้าสิบ มากกว่าครึ่งหนึ่งจึงเป็นสามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับนี่เป็นตัวเลขสำคัญสามเจ็ดหกคือตัวเลขที่ต้องได้เพื่อการจัดตั้งรัฐบาลนะครับถ้าหากว่า มีสสถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกคนก็คือจบแล้วไม่ต้องฟังเสียงสวแต่ถ้ามีไม่ถึงนะครับซึ่งตอนนี้ ฝ่ายที่มีเสียงข้างมากก็มีสามร้อยสิบ สามร้อยสิบสองใช่ไหมสามร้อยสิบเอ็ด สามร้อยสิบสองเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ต้องการสวอีกหกสิบสี่เสียงนะครับถ้าหากว่าสวท่านใดงดออกเสียงนะครับถ้าหากว่าสวท่านใดงดออกเสียงไม่ได้แปลว่าเป็นกลาง แต่แปลว่าท่านกำลังทำให้เสียงมันไม่ถึงสามเจ็ดหก ถ้าหากว่าท่านเป็นกลางก็คือท่านก็ดูสสเขาโหวตอะไรท่านก็โหวตตามไปนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านงดออกเสียงหรือพอดีพรุ่งนี้ป่วยไม่เข้าประชุมหรือพอดีรถเสียมาประชุมไม่ทันไม่ได้มาโหวตเหตุอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านไม่ได้มาโหวตเนี่ย จะแปลว่าท่านเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เสียงมันไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกนะครับท่านไม่จำเป็นต้องโหวตคนอื่นนะขอแค่ท่านไม่โหวตแค่นั้นแหละ ก็คือแปลว่าท่านไม่เป็นกลางแล้วนะครับก็ขอให้เราดูและเข้าใจนะครับเวลาเห็นเขางดออกเสียงไม่ได้แปลว่าเขากำลัง ปล่อยวางอำนาจไม่ได้แปลว่าเขากำลังพยายามที่จะไม่มีส่วนมาขัดขวางแต่นั่นแหละเป็นการจงใจขัดขวางนะครับเรื่องนี้ก็น่าจะเข้าใจตรงกัน แต่ถ้าหากว่า
ค่ะ
วันวันที่สิบสามเนี่ยสวไม่โหวตแล้วคุณพิธาไม่ได้เป็นนายกแล้วคนที่เข้าไปเขาโกรธเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรนะฮะแล้วไม่มีใครจัดการการชุมนุมนะครับซึ่งผมผมผมมาเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เตรียมการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ย ดูแลได้นะครับไม่ได้มีเหตุรุนแรงวุ่นวายหรอกแต่ว่าถ้ามันมีคนโกรธนะฮะสมมุติอย่างแย่เลยมีการขว้างปาอะไรเข้าไปเนี่ย มันไม่ได้ความรับผิดชอบของเรานะไอ้คนที่ปล่อยข่าวว่าให้คนไปรวมตัวกันเนี่ยต้องรับผิดชอบ
คือรัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดนะครับ รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดแล้วทุกครั้งที่เกิดการรัฐประหารเขาจะทำอะไรครับฝ่ายรัฐประหารฝ่ายผู้มีอำนาจเขาจะ reset รัฐธรรมนูญดังนั้นแล้วเมื่อฝ่ายประชาชนได้ ได้จัดตั้งรัฐบาลเราก็ควรที่จะ reset รัฐธรรมนูญให้เป็นของประชาชนแล้วมาเซตกันใหม่ในประเทศนี้ครับผม
ค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วค่ะ อยากให้ทั้งสองท่านมีอะไรอยากฝากถึง สว ไหมคะ คุณยิ่งชีพก่อนค่ะ
ก็ เอ่อ นี่เป็นโอกาส สุดท้ายนะครับ เดาว่านะครับน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายละที่ทุกท่านจะมีโอกาสเลือกนายกรัฐมนตรีในสภา
อืม
นะครับเพราะว่า พฤษภาคมปีหน้าท่านก็จะหมดวาระนะครับแล้วก็ตามรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ย และเชื่อว่าถ้ามีการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่นะสวชุดนี้ก็จะถูกต้องให้ไม่ให้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองอีกไม่ให้เป็นสสสวอีกนะครับตลอดไปนะครับดังนั้นเนี่ยครั้งนี้น่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายของทั้งสองร้อยห้าสิบท่านที่จะโหวตว่าใครเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับในปีหกสองเนี่ยท่านยังพออ้างได้ว่าท่านโหวตตามสสส่วนใหญ่นะครับไม่ว่าสสส่วนใหญ่จะมาถูกต้องหรือเปล่านะแต่ในปีนี้เนี่ยสสส่วนใหญ่เขาเลือกคุณพิธาแล้วนะครับก็อยู่ที่ท่านเองว่าท่านจะจดจำท่านอยากจะให้เราจดจำสวชุดนี้อย่างไร
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับถ้าอยากให้จดจำว่าก็มีไว้อย่างนั้นอย่างนั้นนะครับไม่ได้เป็นอุปสรรคขัดขวางอะไรอยู่จนครบแล้วก็ไปนะครับท่านก็โหวตให้มันผ่านๆไปนะครับไม่ไม่ไม่ได้แบกรับภาระอะไรมากนะครับแต่ถ้าหากว่าท่านโหวตสวนนะครับท่านยืนยันไม่ให้คนที่มาจากการเลือกตั้งได้จัดตั้งจัดตั้งรัฐบาลนะครับเอ่อ ท่านท่านนี้ก็ครั้งสุดท้ายเหมือนกันของท่านนะครับแต่ว่าเอ่อท่านก็จะเป็น ที่จดจำในฐานะปัญหานะครับ ในประวัติศาสตร์เราเราเคยมีสวที่มาจากการแต่งตั้งและเลือกนายกรัฐมนตรีได้ อยู่ก่อนแล้วแต่ไม่ได้ลงมติขัดขวางอะไรนะครับและเราไม่เคยมีการ เลือกนายกรัฐมนตรีที่เสียงส่วนใหญ่ของสส ตกลงกันได้แล้วแต่สุดท้ายตั้งนายกรัฐมนตรีไม่ได้นะครับเราไม่เคยเจอปรากฏการณ์นี้มาก่อนก็อยู่ที่ท่านจะเขียนประวัติศาสตร์หน้านี้ของท่านเอง
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter อินสตาแกรม YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ